สวัสดีทุกทุกท่านนะครับผมเจมส์ siamcoin นะครับวันนี้เราจะมาชมเหรียญทองคำ ชนิด หนัก สิบหก บาทหรือ สองร้อยสี่สิบ กรัมนะครับเป็นเขาเรียกว่าทองคำไซส์ giant นะครับเป็นรุ่นที่ มีขนาดใหญ่ที่สุดนะฮะของประเทศไทยนะครับซีรีส์รุ่นนี้ มีด้วยกันทั้งหมด สิบ ชนิดนะฮะสิบ แบบนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญทองคำในหลวงในวาระแปดสิบ เฉลิมแปดสิบ พรรษานะครับเป็นทองคำขัดเงาหนัก สองร้อยสี่สิบ กรัมนะครับ ผลิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นเหรียญที่ จองนะครับเหรียญผลิตตามสั่งจองนะครับ ราคาสั่งจองในยุคนั้น สามแสน บาทนะครับ วันนี้เราจะมาชมกันนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้มียังไงบ้างนะครับเริ่มจากด้านนอกนะครับกล่องนะครับ เป็นกล่องไม้ทำอย่างดีนะครับตรงกลางนะครับ เป็นตา สัญลักษณ์นะครับเฉลิม พระชนมพรรษานะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครบแปดสิบพรรษานะครับ ตาสัญลักษณ์ก็มีความสวยงามนะครับ ด้าน หน้านะครับด้านหน้าของกล่องก็จะมีกุญแจนะครับกุญแจนี้ก็สามารถใช้ล็อกได้นะครับ วันนี้เรายังไม่ใช้นะครับเราก็ จะเปิดไปดูกันนะครับในกล่องเป็นไงบ้างนะครับในกล่องเปิดมานะครับก็จะมีเหรียญนะครับ ด้านในก็ไม่มีอะไรนะครับ มีเหรียญ ใส่ อยู่ในกรอบอย่างสวยงามนะครับ เราจะมาดูกันนะครับ อันนี้นะครับคือเหรียญนะครับด้านในมี พลาสติกนะครับเป็นเฟรม พลาสติก นะครับ เราไปดูกันนะครับ ยัดวางตรงนี้นะครับขอปิดยัดปิดกล่องนะครับ นี่ครับมาดูเหรียญนะครับ เหรียญทองคำรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญทองคำที่ ออกแบบค่อนข้างสวยงามนะครับ จริงๆแล้วรุ่นสิบหกบาทนี้ก็สวยงามทุกตัวนะครับแล้วอยู่ที่วาระนะครับ ด้านหน้าก็เป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่เก้านะครับนั่งบนบัลลังก์นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับความพิเศษของเขานะครับ ก็เป็นรุ่นรุ่นหนึ่งนะครับที่ เขาใส่กล่องนะครับใส่กล่องมาแบบเปิดไม่ได้นะครับมันดูดีนะครับมันเหมือนหมุดนะฮะ เหมือนหมุดแต่ว่ามันเรียบนะครับให้ดูนะครับมันเรียบ เนี่ยนะฮะ มันเหมือนจะไขได้แต่ไขไม่ได้นะครับเหรียญรุ่นนี้ก็คือว่า เวลาเราได้มาแล้วนะครับเราไม่สามารถที่จะ นำออกมาจากตลับของเขานะครับจากกล่องเขาเนี่ยเอาออกมาไม่ได้นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูความสวยงามของเหรียญรุ่นนี้นะครับเห็นไหมครับ เป็นภาพนูนต่ำนะครับซึ่งค่อนข้างสวยงามมากนะครับ ไม่เห็นขอบด้านข้างเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้เข้าใจว่ามีหมายเลขด้วยนะครับ ท่านผู้ชมพอทราบไหมครับว่าหมายเลขเหรียญดูที่ไหนครับนี่ครับ ที่หัวมุมด้านนี้จะมีหมายเลขอยู่เหรียญนี้หมายเลข ห้ ห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ห้าร้อยสามสิบเก้า จำนวนการผลิตรุ่นนี้ก็ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าเหรียญนะครับ ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็น ตานะครับ ตาประจำพระองค์นะครับ แล้วก็ ด้านนอกก็จะเป็นตาที่ออกแบบมานะครับ เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นเหรียญขัดเงานะฮะ สวยไหมครับ เหรียญขัดเงาเวลาเขาสะท้อนกระแสงนะครับ มันจะมีความ งดงามเป็นพิเศษนะครับ ใต้คำว่า พระชนมพรรษานะครับ เป็นตานะครับ ตาของกระทรวงการคลังนะครับ นกวายุภักษ์นะครับ ดูได้หลายมุมนะฮะ โอกาสที่ เราจะได้ซื้อเหรียญพวกนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่า แพงมากนะครับ เหรียญนี้ก็ประมูล รวมนู่นนี่นั่นแล้วนะครับ ก็ตก เหรียญนี้ก็ประมาณ หนึ่งล้านบาทนะครับ ประมูลที่ แปดแสนแปดหมื่น บาทนะครับ รวมภาษีอีกนะครับ ก็ประมาณ เก้าแสน เกือบเกือบล้านนะฮะ ถือว่าเหรียญมีความสวยงามนะครับ ท่านก็ ไม่ต้องเป็นเจ้าของก็ได้ครับ ก็ได้ชมเหมือนเหมือนกันนะฮะ เหมือนเหมือนกับผมเนี่ยนะครับ ความสวยงามของเหรียญนี้นะครับ ใครมีโอกาสอยากจะดูเพิ่มกลับมาดูเหรียญนี้ใหม่ก็ กลับมาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ผมก็ให้ดู หลายๆแง่มุมของเหรียญนี้นะครับ ซึ่ง สวยงามจริงๆนะครับ ด้านหลังนะครับ ดูช้าๆชัดๆนะครับ สวยไหมครับ นี่นะฮะ นี่ก็คือเหรียญสำคัญเหรียญหนึ่งของไทยนะครับ ในวาระที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ครบรอบ แปดสิบ พรรษานะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ พบกันใหม่วันอังคารหน้าเวลา สิบนาฬิกาครับผม
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ